สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เราก็จะมาพูดถึง จำนวนเชิงซ้อน เหมือนเดิมนะครับซึ่งต่อจาก คราวที่แล้วนะครับก็คือการเปลี่ยนรูประหว่างพิกัดฉากและก็รูปเชิงขั้วนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนรูประหว่างพิกัดฉากและรูปเชิงขั้วนะครับเราก็สามารถที่จะ เขียน อธิบายด้วยการเทียบเท่าของรูปพิกัดฉากและรูปเชิงขั้วได้ดังนี้นะครับถ้าเกิดเราดูนะครับถ้าเกิดเป็น พิกัดเชิงขั้ว นะครับพิกัดเชิงขั้วก็จะมี ในส่วนของ r แล้วก็ซีตาใช่ไหมครับก็จะมี r ที่บอกขนาดแล้วก็ซีตาที่บอกเป็นมุม นะครับส่วนถ้าเกิดเป็น พิกัดฉากนะครับมันก็จะมีอะไรนะครับ มี z เท่ากับ a บวกลบ jb ก็จะมีค่าจริงกับค่าจินตภาพนะครับซึ่งค่าจริงก็อยู่ในแนวแกน x ค่าจินตภาพก็อยู่ ในแนวแกน y นะครับก็คือค่า j ทีนี้ ถ้าเกิดเราดู พิกัดฉากนะครับ เราก็จะพลอตบน complex plane ได้เป็น จุดตามค่า จำนวนจริงกับค่าจินตภาพใช่ไหมครับส่วนพิกัดเชิงขั้วก็เป็น r กับซีตาซึ่ง r ก็จะบอกขนาดอย่างเช่น ถ้าเกิดมุม กลางไปที่45องศานะครับซีตาเท่ากับ45องศาเนี่ย r ก็ ขนาด นะครับ เวกเตอร์ก็มีขนาดตาม r นะครับ ถ้าเกิดเรา ฉายนะครับฉายณตรงตำแหน่ง นะครับณตรงตำแหน่ง z เท่ากับ r ซีตา ของพิกัดเชิงขั้วแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราฉาย ไปแนว แกน x นะครับทำเส้นประจากจุดมาลงแนวแกน x นะครับ เราก็จะพบว่ามันก็จะเป็นค่า a นะครับมันก็จะเท่ากับค่า a ของจำนวน จริงนะครับของค่าจำนวนจริงของพิกัด ฉากนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราทำเส้นประไปในแนวแกน y นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับค่า จินตภาพนะครับหรือว่าค่า j นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ ถ้าเกิดเรา ดูนะครับถ้าเกิดเราดู ค่าณตรงตำแหน่งตรงนี้ มันก็คือค่า a ของพิกัดฉาก นะครับแล้วก็ ณจุดตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็คือค่า b นะครับค่า b ของ พิกัดฉาก ดังนั้นเราสามารถเทียบเท่า รูปพิกัดฉากและพิกัดเชิงขั้วได้ตามรูปนี้ ทีนี้ เรามาดูว่า เราจะสามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปพิกัดฉากไปเป็นเชิงขั้ว หรือพิกัดเชิงขั้วไปพิกัดฉากได้อย่างไรการเปลี่ยนรูปพิกัดฉากไปเป็นรูปเชิงขั้วนะครับเราจะใช้สมการดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งพิกัดฉากเนี่ยพิกัดฉากมันจะมี z เท่ากับ a บวกลบ jb ใช่ไหมครับส่วนพิกัดเชิงขั้วเนี่ยที่เราต้องการจะเปลี่ยนไปมันก็จะเป็น r มุมซีตาใช่ไหมครับแสดงว่าสิ่งที่เราต้องการหานะครับ ก็คือค่า r นะครับก็คือค่า r แล้วก็ค่า ซีตานั่นเอง ซึ่งค่า r แล้วก็ค่าซีตานั้นก็จะสามารถหาได้จากการนำค่า a กับค่า b นี่แหละมาหานะครับซึ่ง r จะมีค่าเท่ากับ square root นะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับส่วนซีตาก็จะมีค่าเท่ากับ arctan นะครับ arctan b ส่วน a เรามาดูตัวอย่างนะครับเรามาดูตัวอย่างการ เปลี่ยนรูปพิกัดฉากไปเป็นรูปเชิงขั้ว จากรูปนะครับ z เท่ากับ3บวก j4 นะครับ จากรูปเวกเตอร์ นะครับ z เท่ากับ3บวก j4 จงเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเชิงขั้วนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ r เปลี่ยนเป็น z เท่ากับ r ซีตานะครับวิธีการ ยังไงนะครับวิธีการเราก็ต้องหา r แล้วก็ซีตา นะครับ r เท่ากับ square root a กำลังสอง a ก็คือตัวนี้นะครับ a ก็คือ3 b ก็คือ4 3กำลังสองบวก4กำลังสองนะครับ ก็เท่ากับ square root 25เพราะฉะนั้นแล้ว r จึงมีค่าเท่ากับ5นะครับส่วนซีตานะครับซีตามีค่าเท่ากับ arctan นะครับ arctan b b ก็คือ4นะครับ arctan b ส่วน a 4ส่วน3นะครับ arctan 4ส่วน3นะครับ มีค่าเท่ากับ 53.13 เวลากดเราต้องกด4ส่วน3ก่อนนะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก่อน แล้วค่อยมากด arctan คำตอบตรงนี้นะครับก็จะได้ค่าเท่ากับ 53.13 องศา นะครับ ดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว z นะครับ จำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปเชิงขั้วนะครับจึงมีค่าเท่ากับ r เท่ากับ5นะครับมีค่าเท่ากับ5มุมเท่ากับ 53.13 องศา นะครับ เราก็จะสามารถ หานะครับหรือว่า เปลี่ยนพิกัดฉากให้อยู่ใน พิกัดเชิงขั้วดังนี้นะครับก็จะได้ ตัวอย่างนะครับ ทีนี้ มาดูอีกสักตัวอย่างนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่า ค่า z นะครับค่า z เป็นลบบ้าง มีค่าจำนวนจริงเป็นลบบ้างนะครับ z เท่ากับลบ6บวก j 3นะครับ เราจะ เปลี่ยนพิกัด ฉากให้เป็นเชิงขั้ว นะครับ z เท่ากับลบ6บวก j 3 r ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ r ของเรามีค่าเท่ากับ square root a มีค่าเท่ากับ6 b เท่ากับ3นะครับ ก็จะกลายเป็น6กำลัง2นะครับ6กำลัง2บวก3กำลัง2มีค่าเท่ากับ square root 45นะครับ ดังนั้น r ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 6.71 นะครับ 6.71 ทีนี้ ซีต้าละซีต้าของเรามีค่า เท่ากับ arc tan ใช่ไหมครับ arc tan b ส่วน a แต่ มันเป็นค่าลบนะครับมันเป็นค่าลบ แสดงว่า ถ้าเกิดเรากด arc tan 3ส่วน6นะครับ arc tan 3ส่วน6มุมที่ได้นะครับมันจะได้เท่ากับ 26.57 ได้ 26.57 องศาเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเราจะเอา มุมตรงนี้มาตอบเพราะว่า จากพิกัดฉากมันเกิดที่ Q เท่าไหร่ครับ Q2 ค่าอะไรครับค่าจำนวนจริงเป็นลบ แล้วก็ค่าจินตภาพเป็นบวก มันต้องเกิดอยู่ควอดแรนต์ที่2ถ้าเกิดว่ามุมมันกลางมาแค่ 26.7 องศานะครับมันก็จะอยู่แค่ควอดแรนต์ที่ 1 ใช่ไหมครับ 26.57 เนี่ยมันก็จะกลางมาประมาณนี้ ยังไม่ถึง30 องศาด้วยซ้ำนะครับมันจะอยู่ควอดแรนต์ที่ 1 ซึ่งมันก็จะไม่ใช่นะครับดังนั้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราต้องนะครับเราต้อง คิดในลักษณะที่เป็น ค่า เบต้านะครับ ค่าตรงนี้ มันไม่ใช่ค่า ซีต้านะครับมันจะเป็นเบต้า เบต้าเท่ากับ arctan b ส่วน a แต่ซีต้าของเรานะจะได้จากการเอาค่า 180 มาลบด้วยค่ามุมที่เราหานะครับ ก็คือค่ามุมเบต้าตรงนี้นะครับ ก็ลบด้วย 26.57 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มุมซีต้าของเราจึงมีค่าเท่ากับ 153.47 องศานะครับงั้น z ของเราจึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ r มีค่าเท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ r ของเรามีค่าเท่ากับ 6.71 มุมเท่ากับมุมองศา มุมซีต้านะครับ เท่ากับ 153.47 ข้อนี้ตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ที่เราจะพิจารณาว่ามุมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องอยู่ตรงค่าที่เกิดขึ้นมันต้องอยู่ตรงที่ quadrant ที่2นะครับ ถ้าเกิดเราเอาตามมุมตอนแรกที่เราคิดว่าซีต้าเท่ากับ arctan b ส่วน a มันก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่าอะไรครับ เพราะว่าค่าตรงเนี้ยมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ เริ่มต้นที่เป็นลบนะครับ จริงๆแล้วมันควรที่จะกางจากค่าลบนะครับ ค่าจำนวนจริงที่เป็นลบ กางมาที่เท่าไหร่ครับ 20.57 องศานะครับ มุมมันถึงจะเท่ากันกับซีต้า 153.47 นะครับ มันต้องได้เท่ากับเท่านี้ ตัวนี้คือตัวอย่างของการแปลงจากพิกัดฉากเป็นเชิงขั้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากรูปพิกัดเชิงขั้วเป็นพิกัดฉากบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากรูปพิกัดเชิงขั้วเป็นพิกัดฉาก จากสมการนะครับ เชิงขั้วของเรา r ซีต้าใช่ไหมครับ z เท่ากับ r ซีต้าตอนนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นพิกัดฉากก็คือ z เท่ากับ a บวกลบ jb แสดงว่าเราต้องหา a แล้วก็หา b นะครับ เราต้องหา a แล้วก็หา b ทีนี้ a ของเรานะครับ มันก็ต้องหามาจากค่า r นะครับ a มีค่าเท่ากับ r cos theta นะครับ ส่วน b เท่ากับ r sin theta นะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ เรามาดูตัวอย่าง จงเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของพิกัดฉาก จากนะครับจาก z นะครับ จาก z เท่ากับ 10 มุม 45 องศา นะครับ z เท่ากับ 10 มุม 45 องศา แสดงว่า มุมที่กางไปก็คือประมาณ 45 องศาใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มุม 45 ซีตาเท่ากับ 45 องศา ขนาดนะครับ r เท่ากับ 10 r ประมาณ 10 นะครับ ทีนี้เท่ากับ 10 z เท่ากับ 10 มุม 45 นะครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนให้มาเป็น z เท่ากับ a บวกลบ jb นะครับ a ของเราข้อเท่ากับ r cos theta นะครับ r cos theta วิธีการเราต้องกดอะไรก่อนครับ เราต้องกด cos theta ก่อนเนาะแทนค่าไปก่อนนะครับ r เท่ากับ 10 นะครับ cos 45 นะครับ ซึ่งเราก็ต้องกดตรงนี้ก่อน cos 45 ก่อนว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ก่อน แล้วค่อยมาคูณกับ 10 นะครับ cos 45 มีค่าเท่ากับ 0.707 นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ 10 ก็คูณอยู่กับ 0.707 นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ 7.07 นะครับ A มีค่าเท่ากับ 7.07 B ของเราเท่ากับ R sin นะครับ R sin theta มีค่าเท่ากับ 10 sin 45 นะครับ กดเครื่องคำนวณตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ได้เท่ากับ 0.707 เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น จึงมีค่าเท่ากับ 10 คูณอยู่กับ 0.707 นะครับ B ของเราก็มีค่าเท่ากับ 7.07 ดังนั้นนะครับ ดังนั้น Z เท่ากับ 10 มุม 45 องศานะครับ จะมีค่าเท่ากับ 7.07 บวก J 7.07 นะครับ ก็คือคำตอบ ครับ โอเค สำหรับการเปลี่ยน นะครับสำหรับการเปลี่ยน พิกัด ฉากเป็นเชิงขั้วแล้วก็ พิกัดเชิงขั้วเป็นพิกัดฉาก ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยว สำหรับครั้งต่อไปนะครับเราก็จะไปดูในเรื่องของการ คอนจูเกตจำนวนเชิงซ้อนนะครับการคอนจูเกตจำนวนเชิงซ้อน แล้วก็การบวกลบจำนวนเชิงซ้อนครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ